อัดเม็ดอาหารปลานะครับ นี่ส่งงานที่จังหวัดสุรินทร์ อำเภอโนนนารายครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องอัดเม็ดนะครับเครื่องอัดเม็ด เป็นสตาร์ทกุญแจ สิบแปดแรงครับใช้เครื่องสิบแปดแรง แล้วก็จะเป็นเครื่องสับครับ เครื่องสับย่อยสี่ใบมีดตัวนี้ได้ลองเครื่อง test เครื่องไปแล้วนะครับผม เป็นมอเตอร์หนึ่งแรงครับมอเตอร์ขนาดหนึ่งแรง สี่ใบมีดครับ เป็นเบอร์โทรโรงงานครับ ครับเป็นหญ้า หญ้าแล้วก็กล้วย ครับ หญ้าเนเปียต้นกล้วย ตัวนี้จะเป็นเครื่องบดครับ เครื่องบดใช้มอเตอร์สามแรงไฟบ้านครับ ไฟบ้านสองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบโวลต์ ครับกำลัง test เครื่องอยู่ ครับ นี่เป็นฟาร์มเป็นสวนครับ เฮียเขาเลี้ยงปลา ปลาดุก ครับ นู่นยาวนั่น ครับ ตัวนี้เป็นตะแกรงสำรองครับ ตะแกรงสำรองเตรียมมาให้ลูกค้าด้วย นี่เป็นตะแกรงละเอียดบดละเอียดครับ บดละเอียดบดหยาบตัวนี้จะเป็นบดหยาบ บดละเอียด ครับ แล้วก็จะมีสำรอง สำรองติดเครื่องให้ด้วย ครับ ยังไงบ้างเฮียปลาดุกอะ ครับ <laughs> ครับ ครับสุดยอดเลยครับเครื่องอัดเม็ด ตายดีฟาร์ม ตัวนี้เป็นหน้าอัดขนาดแปดนิ้วนะครับ หน้าอัดขนาดแปดนิ้ว โอเคครับเทสเครื่องเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวส่งงานลูกค้าก่อนครับ ครับ เดี๋ยวติดตาม คลิปต่อไปนะครับผม อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ช่อง YouTube ช่างหม่องยโสธรด้วยนะครับ ไปโอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ